สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ เป็นหนังเก่าที่มีชื่อเรื่องว่า 28 Days Later 28 วันให้หลัง เชื้อเขมือบคน เมื่อจู่ๆตื่นขึ้นมากลับพบว่าเมืองลอนดอนที่เคยคับคั่งไปด้วยผู้คนนั้น มันกลับรกร้างไร้ผู้คน หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิต และทั้งหมดที่พูดมานั้น มันก็เริ่มจากเชื้อระบาดร้ายแรง ที่ทำให้คนเป็น กลายร่างเป็นซอมบี้ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่หลังจากกลุ่มผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิสัตว์ พวกเขาได้บุกเข้าไปยังสถาบันวิจัยสัตว์เจริญพันธุ์ ซึ่งพอเข้ามาที่ด้านใน พวกเขาก็ได้พบกับชิมแปนซีจำนวนมาก ที่มันถูกขัง และล่ามโซ่เอาไว้เพื่อทำการทดลองอะไรบางอย่าง และพอพวกเขาได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนดูแลโครงการนี้ เขาก็พยายามพูดบอกกับทุกคนว่าลิงพวกนี้มันก็ติดเชื้อ และพวกคุณก็ห้ามปล่อยมันออกมาจากตู้เป็นอันขาด แต่ไม่ว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้จะพยายามพูดห้ามหรือเตือนกลุ่มผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิสัตว์กลุ่มนี้ยังไง พวกเขาก็ยังคิดที่จะปล่อยลิงชิมแปนซีเหล่านั้นให้เป็นอิสระ จนในที่สุด ลิงที่ติดเชื้อพวกนี้ มันก็เข้าโจมตี กัดกลุ่มผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิสัตว์อย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับแพร่กระจายเชื้อร้ายนี้อย่างรวดเร็ว ตัดภาพมาที่ 28 วันต่อมา จิม หนุ่มส่งเอกสาร ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งเช้านี้เขาก็ฟื้นตื่นขึ้นมาจากอาการป่วยโคม่า และพบว่าตัวของเขาเองนั้นอยู่ในห้อง ICU ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในลอนดอน และในความงุนงงและก็สับสน พระเอกจึงออกเดินสำรวจหาผู้คน แต่ทว่าเขากลับไม่พบใครอยู่ที่ในโรงพยาบาลแห่งนี้เลยสักคนเดียว จนในที่สุด พระเอกต้องตัดสินใจออกไปที่ถนนด้านนอก เพื่อพยายามเสาะหาความช่วยเหลือ แต่ก็เช่นกัน ที่ด้านนอกนั้นมันก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไร้ซึ่งผู้คน จึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาจึงเริ่มสงสัยแล้วว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ และหลังที่เขาออกเดินตามทางมาจนถึงโบสถ์แห่งหนึ่ง และพอมาถึง เขาก็ได้พบกับซากศพจำนวนมาก ที่ถูกกองสุมเอาไว้บนพื้นวิหาร และทันใดนั้นเอง หลวงพ่อที่เป็นบาทหลวงของโบสถ์แห่งนี้ เขาก็เดินตัวโยกไปโยกมา แถมยังมีนัยน์ตาสีแดง กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง พอเห็นแบบนี้ พระเอกก็จึงไม่รอช้ารีบสาวหมัดชกไปหนึ่งดอก แต่ทว่าทางด้านหลวงพ่อซอมบี้ แกก็ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด และเท่านี้ยังไม่พอ จู่ๆซากศพที่นอนตายอยู่ที่ด้านในโบสถ์พวกมันกลับลุกขึ้นมาวิ่งไล่ล่าเขาอีกด้วยพระเอกเขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาที่ถนนด้านนอกและในขณะที่เขากำลังจะจนมุมทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดขวดและในที่สุดทางด้านเซเลน่าและก็มาร์คพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถช่วยชีวิตพระเอกพร้อมกับพาพวกเขานั้นไปที่ปลอดภัยได้ทันเวลาและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เล่าให้พระเอกฟังต่อว่าตอนนี้ประเทศอังกฤษทั้งประเทศกำลังถูกเชื้อไวรัสประหลาดโจมตีแม้แต่หมอก็รักษามันไม่ได้ แถมมันก็ยังสามารถถ่ายทอดได้ทางเลือดทำให้คนตายหรือผู้ที่ติดเชื้อซึ่งหลังจากติดเชื้อแล้วพวกเขาก็จะลุกขึ้นมาและเที่ยวไล่กัดกินผู้คน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าเชื้อนี้มันได้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วหรือยัง และหลังที่พระเอกเขาตั้งสติได้ เขาก็ขอให้เซลิน่าและก็มาร์คช่วยพาเขานั้นเดินทางกลับไปหาพ่อและแม่ของเขาที่บ้านที่เดฟฟอร์ด ซึ่งพอเข้ามาที่ด้านในพระเอกเขาก็พบว่าทั้งพ่อและก็แม่ของเขานั้นพวกท่านก็ชิงกินยาปิดจ็อบตัวเองพร้อมกับนอนกอดรูปถ่ายของเขาในวัยเด็กเอาไว้ และในคืนนี้เองในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนกันที่ด้านในบ้านของพระเอกอยู่นั้นจู่ๆพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกมันก็บุกเข้ามาและพอเห็นแบบนี้มาร์คเขาก็ไม่รอช้ารีบหยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับใช้มันจัดการแทงไปที่หัวพวกซอมบี้และช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้ได้ทันเวลา แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วกลับเป็นมาร์คซะเองที่เขาถูกซอมบี้กัดเข้าที่แขน พอเห็นแบบนี้เซเลน่าเธอจึงไม่มีทางเลือกเลยต้องตัดสินใจปิดจ็อบมาร์คด้วยตัวของเธอเองก่อนที่เขานั้นจะกลายร่างเป็นเหมือนกับพวกมัน ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปตามทางกันต่อและพอพวกเขาเห็นแสงวิบวับวับพุ่งออกมาจากที่ด้านบนตึกสูงพวกเขาทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ห้องพักที่ตึกนั้นทันที และหลังที่เข้ามาที่ด้านในตึกพวกเขาก็ต้องเจอกับซอมบี้อีกกลุ่มหนึ่งแถมพวกมันยังวิ่งขึ้นบันไดออกไล่ล่าพวกพระเอกแบบไม่รู้จักเหน็ดจัดเหนื่อยซึ่งท้ายที่สุดแล้วหลังที่พวกเขาสามารถขึ้นมาที่ด้านบนได้สำเร็จพวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางสองพ่อลูกที่ชื่อว่าแฟรงค์และก็ฮันนา ซึ่งทางด้านแฟรงค์เขาก็พูดบอกกับพวกพระเอกไป ว่าที่นี่มันก็เป็นบ้านของเราถึงแม้พวกเราจะพอมีอาหารอยู่บ้างแต่ทว่าพวกเรานั้นก็ขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากเช้าวันต่อมา แฟรงค์ก็เลยตัดสินใจพาพระเอกนั้นมาที่ชั้นดาดฟ้าของตึกซึ่งที่ด้านบนชั้นดาดฟ้านี้มันก็เต็มไปด้วยกระป๋องหรือถังพลาสติกที่แฟรงค์ก็ได้เก็บรวบรวมมาทั้งตึกเพื่อเอามาวางหวังที่รองน้ำฝนจากฝนที่ตกลงมา แต่ทว่าตอนนี้ฝนมันก็ไม่ยอมตกมานานหลายสัปดาห์แล้วจึงทำให้ตอนนี้พวกเขาสองพ่อลูกไม่มีแม้กระทั่งน้ำที่จะเอามาดื่มกิน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงจากคลื่นวิทยุว่ามีกองกำลังทหารกับผู้รอดชีวิตจำนวน500คนที่ตั้งฐานทัพอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์และพอพวกเขาได้ยินแบบนี้ทางด้านแฟรงค์เขาก็เลยพูดบอกกับทุกคนไป ว่าถ้าหากพวกเรานั้นช่วยกันเราอาจจะเดินทางไปถึงเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งมันอาจจะใช้เวลา 2-3 วัน กว่าที่พวกเรานั้นจะฝ่าฝูงซอมบี้พวกนี้ไปได้ เช้าวันต่อมาผู้คนทั้ง4คนก็ตัดสินใจที่จะขนเสบียงทุกอย่างที่หาได้ทำการยัดใส่รถพร้อมกับออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ฐานทัพ และระหว่างทางพอพวกเขาเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตผู้คนทั้ง4คนก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปช้อปปิ้งหยิบทั้งน้ำอาหารและก็เสบียงที่ด่านไหนตามใจชอบเพื่อเอาไว้ใช้กินในระหว่างการเดินทาง แหมโอกาสช็อปของตามใจแบบนี้มันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะซึ่งหลังที่พวกเขาขับรถออกมาได้สักพักตอนนี้ทุกคนก็ดูผ่อนคลายและก็คิดว่าโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยซอมบี้นั้นมันก็ไม่ได้แย่หรือเลวร้ายสักเท่าไหร่ ทางด้านเซเลน่าเธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกไปอีกว่าทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยพวกเราโชคดีที่เจอแฟรงค์และก็ฮันนาซึ่งในคืนนี้เองผู้คนทั้ง4คนก็ต้องหาที่พักค้างคืนกันที่กลางป่าก่อนและเพื่อให้ช่วยข่มตานอนหลับสนิททางด้านเซลีน่าเธอก็ใช้ยานอนหลับเป็นตัวช่วยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็เธอก็คงนอนหลับตาไม่ลงภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมา ตอนนี้พวกเขาก็ยังคงออกเดินทางไปตามเสียงประกาศจากทางวิทยุกันต่อและพอแฟรงค์ขับรถมาจนถึงจุดหมายปลายทางตามที่ได้ยินเสียงประกาศจากทางวิทยุแต่ทว่าเขากลับไม่เห็นใครอยู่ที่นี่เลยแม้แต่สักคนเดียวและพอเห็นว่ามันดูแปลกๆผู้คนทั้ง4คนจึงตัดสินใจช่วยกันเดินดูสำรวจดูที่รอบค่ายพักแห่งนี้ และพอรู้ว่าที่นี่เป็นค่ายร้างไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาคิดเอาไว้จึงทำให้ตอนนี้แฟรงค์เขาหัวเสียมากเพราะตอนนี้เขาก็ไม่รู้เลยว่าแผนต่อไปนั้นพวกเขาจะมุ่งหน้าไปที่ไหนและในจังหวะที่เขามานั่งหาที่พักเพื่อพยายามสงบสติอารมณ์ลงทันใดนั้นแฟรงค์เขาก็ได้ยินเสียงอีการ้องและด้วยความหงุดหงิดเขาจึงลุกขึ้นมาเพื่อหวังที่ไล่อีกาตัวนี้มันบินไปจากที่ตรงนี้ซะแต่ทว่าทันใดนั้นเลือดจากศพที่อีกากำลังกัดกินอยู่มันเกิดหยดลงมาที่ลูกตาของแฟรงค์พอดีพอดี และเพียงเวลาชั่วพริบตาเชื้อไวรัสนี้มันก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของแฟรงค์อย่างรวดเร็วและพอเห็นแบบนั้นทางด้านเซลีน่าเธอจะพูดตะโกนบอกกับพระเอกว่านายต้องรีบปิดจ็อบแฟรงค์เพราะเขากำลังจะกลายร่างแล้วและในขณะที่พระเอกกำลังใช้ไม้เบสบอลฟาดไปที่หัวของแฟรงค์ จู่ๆเสียงปืนมันก็ดังขึ้นซึ่งพวกทหารที่แอบซุ่มอยู่ข้างทางพวกเขาก็ตัดสินใจกระหน่ำยิงแฟรงค์จนตายต่อหน้าต่อตาของฮันนาและหลังจากนั้นทหารกลุ่มนี้พวกเขาก็พาทั้ง3คนมุ่งหน้ามาที่ตึกแดงที่มันก็เป็นค่ายพักของพวกทหารซึ่งผู้นำที่ฐานทัพแห่งนี้นั่นก็คือนายพลเฮนรี่เวส และหลังจากนั้นนายพลเฮนรี่เขาก็พาพระเอกมาเดินสำรวจดูรอบๆฐานทัพของเขา ซึ่งที่นี่มันก็มีการป้องกันหลายชั้น ซึ่งมันก็ปลอดภัยจากพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอก และในค่ำคืนวันนี้เองนายพลเฮนรี่เขาก็สั่งให้ลูกน้องทหารของเขาทำอาหารเลี้ยงต้อนรับกลุ่มของพระเอกเป็นอย่างดี แต่ทว่าพวกเขายังกินไม่ทันอิ่มสักพักเสียงปืนที่บริเวณรั้วกำแพงชั้นแรกมันก็เกิดดังขึ้นซึ่งตอนนี้ทางด้านพวกทหารยามพวกเขาต่างสาดลูกกระสุนยิงพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกกันอย่างสนุกสนาน และพอพวกทหารยามพวกนี้เข้ามาที่ด้านในตึกและพอพวกเขาเจอกับเซลีนาด้วยความห่ามบวกกับความงี่พวกเขาก็ไม่รอช้ารีบเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงเธอและพอพระเอกเห็นแบบนี้เขาจึงรีบเข้าไปช่วยแต่ทว่าเขาก็กลับถูกอัดจนหมอบคาพื้น และหลังจากนั้นทางด้านจ่าฟาเลลเขาก็เดินเข้ามาอัดทหารคนที่ลวนลามเซลีนาจนนายพลเฮนรี่ต้องรีบเข้ามาห้ามขวางพวกเขาเอาไว้และหลังที่จบเรื่องแล้วทางด้านนายพลเฮนรี่เขาก็เลยเรียกให้พระเอกนั้นเข้ามาคุยกับเขาในห้องทำงานของเขาเป็นการส่วนตัวและเขาก็พูดบอกพระเอกไปว่าแท้จริงแล้วที่ผมประกาศเรียกผู้คนที่รอดชีวิตที่มาที่นี่จริงๆแล้วผมเพียงต้องการแค่ผู้หญิง ที่คอยมาบำเรอสร้างความสุขให้กับผมและก็พวกลูกน้องและตัวของผมเองก็ไม่ต้องการที่จะทำร้ายใคร ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งไปหาเซลิน่ากับฮันนาเพื่อหวังจะพาพวกเธอนั้นออกไปจากที่นี่ แต่ท้ายที่สุดแล้วพระเอกเขากลับถูกลูกน้องนายพลฟาดและพอเห็นแบบนั้นทางด้านจ่าฟาเลลที่ดูเหมือนจะเป็นทหารคนเดียวของที่นี่ที่ยังพอมีสามัญสำนึกอยู่บ้างเขาตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับเล็งไปที่เพื่อนทหารของเขาและพูดตอบกลับกับพวกของเขาไปว่าพวกนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะพวกเราต้องปล่อยพวกเขาไป แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วจ่าฟาเลลกับพระเอกพวกเขาทั้งคู่ก็ถูกจับไปขังและหลังจากนั้นจ่าเขาก็พูดตะโกนโวยวายไม่ยอมหยุดว่าโลกนี้มันก็บ้าไปแล้วถึงไม่มีไอเชื้อบ้านั่นคนมันก็ฆ่ากันเองมันบ้าสิ้นดีและทันใดนั้นทหารทั้งสองนายที่ชื่อมิเชลกับโจนนั้นพวกเขาก็เดินเข้ามาที่ด้านในห้องขัง พร้อมกับทำการลากตัวของพระเอกกับจ่าฟาเลลออกมาที่ด้านในป่าเพื่อหวังจะทำการยิงปิดจ็อบและพอมาถึงจุดที่ทำการสังหาร จู่ๆทางด้านของมิเชลเพื่อนทหารของจ่าฟาเลลเขากลับไม่กล้าที่ยิงเพื่อนของตัวเองจึงทำให้โจนั้นก็ต้องตัดสินใจกระหน่ำยิงไปที่จ่าฟาเลลจนเขานั้นก็ตายที่สุดและพอเห็นแบบนี้มิเชลเขาจึงหันหลังกลับไปอัดโจรพร้อมกับพูดตะคอกด่าเขาเสียงดังว่าแกทำบ้าอะไรของแกวะแกก็เกือบจะยิงโดนฉันแล้วแหมตอนแรกนึกว่าเป็นห่วงเพื่อนซะอีก และพระเอกจึงใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีจนในที่สุดเขาก็สามารถปีนข้ามกำแพงหนีออกมาที่ด้านนอกค่ายนรกแห่งนี้ได้สำเร็จ ส่วนทางด้านของเซลิน่ากับฮันนาพวกเธอทั้งคู่ก็ถูกจับซึ่งทางด้านนายพลเขาก็สั่งให้พวกลูกน้องทหารของเขาบังคับให้พวกเธอนั้นอาบน้ำและล้างตัวเพื่อจะได้เตรียมบำเรอพวกเขาในค่ำคืนนี้แต่ทว่าภายในนั่นเองเสียงสัญญาณเตือนภัยมันก็เกิดดังขึ้นซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็ต้องการล่อให้พวกทหารพวกนี้ตามเสียงสัญญาณเตือนภัยนี้ออกมาที่ด้านนอกค่ายและมันก็ได้ผล หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ค่อยๆใช้สายฝนพลางตัวแล้วค่อยๆหาทางกำจัดปิดจ็อบพวกลูกน้องของนายพลเฮนรี่ทีละคนทีละคนและหลังจากนั้นเขาก็ถือปืนกลับเข้ามาที่ค่ายและสิ่งแรกที่เขาทำนั่นก็คือการปล่อยซอมบี้ทหารที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้ให้มันมากัดกินพวกทหารที่อยู่ภายในค่ายแห่งนี้และเพียงเวลาไม่นานเชื้อซอมบี้นี้มันก็ได้แพร่กระจายไปในค่ายนี้อย่างรวดเร็วส่วนตอนนี้พวกที่ยังไม่ถูกกัดพวกเขาก็ถูกพระเอกแทงปิดจ็อบหนีไปไม่รอดด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจู่ๆความโหดและความเถื่อนของพระเอกนั้นมันก็ทวีความเดือดระดับร้อยและเพียงเวลาไม่นานเขาก็สามารถจัดการกับลูกน้องของนายพลจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและในขณะที่พระเอกกำลังจะพาเซลิน่ากับฮันนาหนีออกไปจากขุมนรกแห่งนี้ เขากลับมาปะหน้ากับนายพลเฮนรี่ซึ่งพอเฮนรี่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้ารีบหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับยิงใส่พระเอกไปหนึ่งนัดทางด้านฮันนาเธอจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจขับรถลากพานายพลเฮนรี่ไปให้ซอมบี้ทหารลูกน้องของเขากัด จนเขานั้นก็ตายในที่สุด และหลังจบเรื่องแล้วทางด้านฮันนาเธอก็รีบขับรถพาทุกคนออกมาจากค่ายนรกแห่งนี้เพื่อรีบพาพระเอกไปเอาลูกกระสุนที่ถูกยิงออกตัดภาพมาที่28วันต่อมาหลังที่อาการของพระเอกดีขึ้นพอเขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวของเขานั้นก็นอนอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งที่เซลิน่ากับฮันนาขับรถพาเขามารักษาตัวอยู่ที่นี่ซึ่งวันนี้เองหลังที่พวกเธอพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือกับเครื่องบินที่บินผ่านไปมาเหนือท้องฟ้าในที่สุดพวกทั้ง3คนก็ได้รับการช่วยเหลือจากกองกำลังทหารตัวจริงไม่ใช่กองกำลังทหารเถื่อนอย่างที่พวกเขาเคยเจอมาและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ